It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งสิริกรค่ะ
สวัสดีค่ะ ยุ่งสริยาค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ อี พี ที่ สี่สิบหก ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องบอกว่า อันยองอาเซโย ใช่ไหมคะ
<laughs> คือว่าวันนี้เรามาในธีมของ
ติ่งเกาหลี
แฟนอาติ่งเกาหลีนะคะ เนื่องจากว่า
อ๋อ
เอ่อ คุณยุ่งเนี่ยทำการตกดิฉันให้ไปดู Netflix อยู่เรื่องนึงนะคะ ซึ่งฮอตฮิตมากเป็นท็อป สิบ ของ Netflix ประเทศไทย
ใช่ค่ะ คือดูแล้วเนี่ยต้องไปตกเพื่อนต่อนะคะ ว่าไม่ดูไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็เลยเป็นเหตุให้เราได้มานั่งเมาท์มอยกัน เพราะว่าอาจารย์สุรัตน์นะคะ ไม่ดู
ใช่ค่ะ
ก็เลยคุยด้วยกันไม่รู้เรื่องเลยคราวนี้อ่า
อ่า นะคะ วันนี้ก็เลยโดนสวมรอยโดยคุณยุ่งด้วยกันนะคะ
อืมค่ะ
ก็สำหรับเรื่องที่วันนี้เราจะคุยกันนะคะ ก็คือเรื่องของ Itaewon Class หรือว่าธุรกิจปิดเกมแค้น
อืม เยี่ยม เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านได้ดูเหมือนกัน
คือมันมากจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการแก้แค้น
นะ เออ อืม
แต่เป็นการแก้แค้นแบบใช้หลักอหิงสาคุณ
เออ มีสาระมากนะคะ มีสาระทั้งแบบ เอ่อ ในเรื่องของธุรกิจด้วย แล้วก็เรื่องของ เอ่อ leadership และแน่นอนมีเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรแฝงอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ เพราะนั้นเนี่ยในมุมของเรานะคะ ก็อดไม่ได้ที่จะพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมองค์กร
อืม
ของ Itaewon Class นะคะ
ค่ะ ยิ่งในเรื่องแบบธุรกิจ คือมีแง่คิดมากมายหลายด้าน แต่ในมุมวัฒนธรรมองค์กร คือในเนี้ย คือสามารถแกะออกมาได้ทั้งหมด
สี่ตัวด้วยกัน
สี่ตัวด้วยกันเนาะ
นะคะ
เราลองไล่ไปทีละตัวเลยไหมคะคุณพึ่งค่ะ
ได้เลยค่ะเพราะว่าถ้าเป็นองค์กรที่มีอยู่จริงเนี่ยก็ถือว่าเป็นองค์กรที่น่าศึกษาเนาะ
อืม อืม
อ่า สำหรับตัวแรกนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขามีคติพจน์ในการดำเนินธุรกิจก็คือผู้คนและความเชื่อถือ เพราะฉะนั้นตัวแรกก็คือเรื่องของ
อืม
equality
ค่ะ
เคารพในความเป็นบุคคลอย่างเท่าเทียม
อืม ค่ะ อันนี้เห็นได้ชัดมากเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างใน ไอ ซี เราเรียกว่า ไอ ซี เนอะ Itaewon Class ค่ะ
อืม
ก็คือตัวพระเอกเนี่ยเขาให้โอกาสทีมงานที่มาจากหลากหลายมากๆเลยนะคะ ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนเป็นเด็กที่เรียนไม่จบนะคะแต่ว่าคือเขามุมานะมากจนมาถึงวันนี้
อืม
ทีนี้เขาก็เลยให้โอกาส หรือเราจะเรียกว่าเห็นโอกาสก็ได้เนาะในการที่แบบจะรวบรวมคนหลากหลายเข้ามาร่วมในทีม
อืม อืมก็ตั้งแต่
ค่ะ
อ่า คนที่ อ่ะ อยู่ในคุกมาด้วยกันเนาะ
อืม
คนที่เป็น เขาเรียกว่า transgender หรือว่าจะเป็นเด็กที่อายุน้อยมากๆ
อืม
ไม่มีประสบการณ์
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วว่าอย่างแบบ ในในเรื่องอ่ะจะทำให้เราเห็นว่าที่ในเกาหลีอ่ะเขายังไม่ได้เปิดรับมากกับเรื่องแบบนี้นะคะ
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าตัวพระเอกอ่ะเขาค่อนข้างเขาชื่ออะไรนะพักแซรอยเออเขาค่อนข้างแบบเปิดกว้างมากๆแล้วก็ไม่แคร์คนข้างนอกเลยถ้าเกิดเขามั่นใจว่าเออคนเนี้ยสามารถมาเป็นทีมร่วมกันกับเขาได้เนาะ
ใช่ค่ะ ข้อดีนะคะของการมี core value ตัวนี้ที่อยู่ในองค์กรก็คือว่า equality เนี่ยมันจะทำให้เขามีโอกาสในการได้คน
อืม
ที่ถือว่าเป็นคนระดับเพชรหรือว่าเป็น talent
อืมจริงค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราตัดโอกาสของคนบางคนไปบางทีเราอาจจะไม่เจอคนเก่งๆเลยก็ได้
ใช่จริงค่ะ สำหรับตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของ trustworthiness นะคะหรือว่าเป็นที่น่าเชื่อถือได้ค่ะ
ใช่ อันนี้นะคะก็เห็นชัดอีกเช่นเดียวกันว่าแม้ว่าเขายังเป็นตอนนั้นยังไม่เป็น ไอ ซี เนาะก็คือเป็นแค่ร้านเล็กๆเป็นผับเล็กๆเลยอะ
อืม
ในย่านอีแทวอนนะคะชื่อว่าทันบัม ตอนนั้นเองแบรนด์ก็ไม่แข็งแรงขายก็ยังไม่ดีโดนต้อนที่ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า
อืมค่ะ
มันก็เหมือนกับเขาจะไม่มีวันทำอะไรเลยที่จะทำลายความเชื่อถือต่อลูกค้าที่มีต่อต่อแบรนด์แม้แต่เพียงครั้งเดียว
อืม ใช่ค่ะแม้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เหมือนโดนถอนหุ้นเนาะถอนทุนทีเนี้ยกระทบกับความเชื่อมั่นของลูกค้ามากๆแล้วก็ตัวเขาเองก็อยู่ในสถานการณ์ลำบากเหมือนกันแต่เขาก็กล้าที่จะยืนยันกับผู้ลงทุนทุกๆรายนะคะที่จะมาร่วมแฟรนไชส์กับเขาอะว่ายังไงเขาก็จะต้องรับผิดชอบให้ได้
อืม
อืม
ใช่ คือเขาก็ แก้ปัญหา ไปหาเงินทุนมาเพื่อที่จะทำการเปิดแฟรนไชส์ตามที่ได้ให้คำมั่นสัญญาไว้อะไรอย่างเงี้ยแม้ว่า
อืม อืมค่ะ
ผู้ลงทุนคนอื่นจะถอนทุนออกไปหมดแล้วนะคะ
อืมค่ะ
หรือกับอีกอันนึงเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าตอนนั้นบริษัทใหญ่โตแล้วแหละ และในที่ประชุมเนี่ยก็คือเห็นว่ามันมีคนมาคุยกันว่าเออเราเปลี่ยนพันธมิตรทางธุรกิจกันไหมเปลี่ยนคู่ค้าไหมในจีน เพราะว่าถ้าเปลี่ยนเป็นรายเนี้ยจะได้ประโยชน์นะเพราะรายนี้ใหญ่กว่ารายเดิม
อืมค่ะ
อ่า อันนี้ก็จะเห็นชัดเลยว่าสุดท้ายตัดสินใจยังไง พระเอกก็จะพูดว่าคติ
และคติพจน์ของเราคืออะไร
ใช่ คติพจน์ก็คือเอ่อผู้คนและความเชื่อถือ
<chuckles> อืม
ถูกไหม เขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะไม่เปลี่ยนคู่ค้า
อืม
เพราะว่าคู่ค้าอ่ารายนี้ก็เป็นคู่ค้าที่จับมือกันตั้งแต่สมัยที่เขายังเพิ่งเปิดแฟรนไชส์ใหม่ๆ
อืมค่ะ
ก็ไม่อยากจะหักหลังเขาด้วย
ใช่ ในขณะที่ถ้าเราเปรียบเทียบนะคะอีกอีกเจ้าหนึ่งธุรกิจใหญ่ที่เป็นคู่แข่งคือชางกานะคะ
อ่า ถูกนะคะ
ชางกาก็คือแบบถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ที่จะก้าวหน้าเขาก็จะไม่ไว้หน้าใครเลย
เขาจะตัดสินใจเปลี่ยนคู่ค้าทันที
ใช่แล้วก็ท้ายที่สุดเราจะเห็นได้ชัดเลยในตอนจบ คือวันที่ชางกาล้มก็ไม่มีแม้ใครสักรายเลยที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
ใช่ อันนั้นก็จะเป็นข้อเสียของการที่เราไม่มี
อืม
เอ่อ คติพจน์ในการดำเนินธุรกิจ trustworthiness
อืมใช่ค่ะ
นะคะ แต่ในทางกลับกันสำหรับ ไอ ซี เนี่ย เอ่อ ในวันที่ตัวเองคู่แข่งอะมีคนพยายามจะซื้อไปอะ
อืม
ก็กลายเป็นว่าพันธมิตรทางธุรกิจก็จะยึดมั่นให้สิ่งนั้นเช่นเดียวกัน
อืมใช่ค่ะ
ไม่เปลี่ยนใจนะคะ ก็จะอยู่กับเขาต่อ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเติบโตอย่างเขาเรียกว่า organic growth เนาะอย่างมั่นคงด้วย ตัวที่สามดีกว่าคุณยุ่ง
ค่ะ ตัวที่สามเป็นเรื่องของ
determination
อืม มุ่งมั่นต่อเป้าหมาย
ใช่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันไม่ได้ถูกพูดถึงนะ
ค่ะ
เขาจะพูดถึงแค่สองเรื่องใช่ไหมว่าอ่าเรื่องของผู้คน
ค่ะ อืม
กับเรื่องของความเชื่อถือ
ค่ะ
อ่าแต่ determination เนี่ยค่ะเราจะพบจากการที่ตัวพระเอกเองหรือพักแซรอยเนี่ยเขาทำอย่างสม่ำเสมอมาก
อืม
ก็คือความมุ่งมั่นต่อเป้าหมาย
ค่ะ อันนี้คือ
ยังไงก็ไม่ถอยเลยคุณ
ใช่เหมือนเหมือนคำว่า determination อยู่ที่หน้าผากเขาตลอดเวลาและทรงผ่มทรงนั้นของเขานะคะเออ
อ่าใช <laughs> มีที่ว่างพอดี
ใช่ใช่ก็คือว่าเออเราจะเห็นเลยว่าณวันที่เขาคิดว่าเขาจะต้องทำสิ่งเนี้ยเขามุ่งมั่นมาโดยตลอดแล้วเราจะมองเห็นว่าเฮ้ยมันหลายปีมากเลยตอนที่เราดูละครเนอะเฮ้ยมันหลายปีอะ
เออ เรายังขำอยู่เลยว่า
เออ
มันมีช่วงหนึ่งที่เพื่อนถามว่าจะเปิดร้านเมื่อไหร่เขาบอกอีกเจ็ดปีแล้วน้ำพุ่งอ่ะ
อืม
นึกว่าขำ
ใช่
แต่คือมันเป็นอย่างนั้นจริง
เจ็ดปีผ่านไปเขาเดินกลับมาค่ะคุณ
ๆแล้วก็เปิดร้านที่ชื่อทันบัมได้
ใช่เปิดร้านได้จริงๆแล้วก็ร้านทันบัมเนี่ยมันอยู่ในย่านแบบถ้าเป็นเมืองไทยก็คงจะเป็นแบบทองหล่ออ่ะ
ทองหล่ออ่ะเราว่าอืม
แล้วก็คนที่แบบเฮ้ยไม่คือไปทำงานอะไรมาเป็นไปเป็นชาวประมงไปเป็นแบบเหมือนใช้แรงงานทุกอย่างเพื่อที่จะแบบเก็บเงินแล้วก็รอวันที่วันนี้จะกลับมาแล้วมาเปิด่ร้านที่ทันบัมเขาก็ทำได้
อืม ใช ถูก
อืม
และอันเนี้ยค่ะคือมันดีตรงที่ว่าพอผู้นำอะ
อืม
ทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็เป็นแบบอย่างเนี่ยมันกลายเป็นว่าส่งไอ้ core value อันเนี้ยค่ะไปถึงพนักงานคนที่อยู่ในทีม
อืม
ได้อย่างแบบจริงจังซึ่งทุกคนก็จะกลายเป็นว่ายึดมั่นในอุดมการณ์นี้เหมือนเหมือนกันแล้วก็คือไม่มีใครยอมใครเลย
อืม ใช่ค่ะ คือที่เห็นชัดเลยอ่ะคือเอ่ออย่างพนักงานเขาบอกว่าถ้าเถ้าแก่บอกแล้วว่าจะทำได้ เขาก็มั่นใจว่าเถ้าแก่จะทำได้ คือก็สร้าง trust ให้กับ
ถูก
พนักงานไปด้วย
อ่า
อืม
อันนี้ก็เป็นข้อดีเนาะที่พอเรามุ่งมั่นแล้วเราส่งต่อไปยังคนอื่นๆนะมันก็จะมี core value ไปเหมือนเหมือนกันนะคะ
อืม
ส่วนตัวสุดท้ายค่ะอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันเป็นหัวใจของการทำให้ธุรกิจเล็กๆเนี่ยเติบโตได้ก็คือ teamwork
อืมใช่ค่ะอันนี้ชัดมากเลยแล้ว
นะคะ ใช่
คือในช่วงเริ่มต้นเนี่ยทีมของเขามีเล็กๆสี่ห้าคนเอง
อืม
มันก็เลยทำให้เห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับทีมแต่ละคน
ใช่แล้วเขาให้เครดิตด้วยนะเขาจะพูดเสมอว่าเขามาตรงนี้ได้เนี่ยเพราะทีมไม่ใช่เพราะเขา
ให้เครดิต อืม ใช่ ค่ะแล้วเมื่อเกิดความผิดพลาดขึ้นนะคะเขาก็จะไม่กล่าวโทษว่าเป็นความผิดของใครแต่ว่าแทนที่จะกล่าวโทษอ่ะเขามามองว่าเอ๊ะตอนนี้เราจะทำยังไงได้บ้าง
อืม ใช่
อืมมุ่งต่อ
แล้วเขาก็จะเหมือนกับให้ผลงานของทีมมาเป็นผลงานที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน
อืม
ไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งที่ผิดพลาดเนี่ยต้องรับผิดชอบมันคนเดียวนะ
อืมค่ะมีฉากหนึ่งค่ะคุณน้ำผึ้งที่
ค่ะ
มีพนักงานคนหนึ่งที่เป็นพ่อพ่อครัวหรือแม่ครัวเนี่ยนะคะเออเขาแบบเหมือนกับผลงานไม่ค่อยดีอ่ะ
อ่าเออ อืม
เออแล้วก็ทางทีมก็เอ๊ะจะทำยังไงคือหรือจะให้คนนี้ออกเพราะว่าเขาทำไม่ได้เขาไม่ได้เป็นแม่ครัวมาก่อนนะคะแต่สิ่งที่พักแซรอยทำค่ะคุณน้ำพึ่งจำได้ไหมว่าเขาทำยังไง
ใช่ ใช่ เขาก็ยื่นซองขาวค่ะคุณ
เออ
แล้วซองนั้นก็คือผ้าป่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แล้วซองนั้นก็เป็นเงินปึกใหญ่มากเออ
เออ เออตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยละไล่ออกอะไม่ไม่สมกับเป็นพักแซรอยแต่พอเปิดมาอ้าว
เออใช่ใช่ใช่
เป็นเงินเดือนให้สองเท่าเลย
เงินเดือน ใช่
โดยมีข้อแม้ว่า ขอให้กลับไป
พยายามใช่ไหม
พยายามและทำให้ดีกว่านี้นะคะโห
อืม
ฉากนั้นแบบประทับใจมากเลยว่าโหเจ้านายที่แบบว่าให้โอกาสขนาดนี้แล้วก็เชื่อมั่นในทีมขนาดนี้นะคะ
ใช่ และไม่พอหลังจากนั้นก็คือให้ทีมพยายาม feedback
อืม
พ่อครัวคนเนี้ย
อืม
จนกว่าจะชมว่าอร่อยอ่ะเออเอาจนได้เลยแล้วสุดท้ายเนี่ยพ่อครัวคนนี้ก็กลายเป็นอันดับหนึ่งของรายการเหมือนเชฟกระทะเหล็กอ่ะในเกาหลีอย่างเงี้ย
อืม ใช่ อืมค่ะ
เออซึ่งเราก็มองว่าเฮ้ยมันทำให้จริงๆแล้วอ่ะถ้าคนมีโอกาสเนาะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้ศักยภาพอะเขาสามารถเพิ่มได้
อืมใช่ค่ะแล้วก็แต่ละคนในทีมเขาก็เห็นในจุดแข็งของกันและกันซึ่งมันก็มาจากตัวหัวหน้าทีมเนี่ยที่เขาเป็นแบบอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างบางคนมาตอนแรกคือก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยพูดไม่ได้
อืม ตลกมากอันนี้ก็คือหน้าตาเป็นแบบชาวต่างชาติมาก
เออ ใช่ก็วาดหวังว่าจะฝากผีฝากไข้เนาะท้ายที่สุดพูดไม่ได้ค่ะ
อ่า ก็ยังให้โอกาสไปฝึก
ก็ให้โอกาสแล้วก็คือทางทีมก็แบบคอย support เนอะว่าเออ ท้ายที่สุดเขาก็พูดได้อะแต่ละคนให้ในทีมให้โอกาสกันและกันด้วยนะคะ
อืม จริงๆเรามองว่าสี่ตัวเนี้ยถ้าใช้
อืม
ไม่ถูกนะถ้าใช้แบบ อันนี้มันเป็นความเขาเรียกว่าอะไรเป็นความบังเอิญมั้งที่มันมีเรื่องบางอย่างของทั้งสี่ตัวเนี้ยมันทำงาน balance กันได้ดีนะคะแต่อย่างสมมุติว่า
อืม อืม
บางที่อาจจะมี core value บางตัวที่เหมือนกับ ไอ ซี ยกตัวอย่างเช่นตัวที่เป็น determination อย่างเงี้ย คุณคิดดูอย่างชางกาแล้วว่าก็มีนะ
อืม อืมใช่ใช่ใช่
แบบต้องชนะ ที่หนึ่งเท่านั้นที่สองไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีมันก็จะทำให้ข้ามเส้น
อืม อืม ใช่ค่ะ
ว่าทำยังไงอะให้ตัวเองชนะ
อืม
มันก็อาจจะแบบต้องไปเล่นใต้โต๊ะอะไรสีเทาๆเยอะ
อืม อันเนี้ยพอพูดถึงชางกาจะนึกถึงว่าเอถ้าในรูปแบบของเอ่อ determination แต่ถ้าเกิดเขาไม่มีความเป็นทีมอย่างเช่นสิ่งที่เกิดขึ้นในชางกาก็คือมีพ่อครัว
เออใช
ที่ไปแข่ง่ แล้วปรากฏว่าทั้งประเทศเลยได้ที่สองแต่ที่สองนั้นน่ะคือถ้าเป็นชางกาต้องที่หนึ่งเท่านั้น
เออ ใช่
นั่นก็เลยกลายเป็นว่าที่สองนี่คือโดนไล่ออกเลยอะคุณ
เออนั่นน่ะสิใช่ปะแล้วมันมันก็เลยเหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้ใจลูกน้องละไม่ได้ใจคนที่เหลือละ
เออ อืม อืม ใช่ค่ะ
คนที่เหลือก็จะอยู่อย่างหวาดกลัวคุณ
อืมจริงๆตอนเนี้ยคือมันก็เลยทำให้เรามองไปว่า Combination ของตัว core values ก็สำคัญเออว่าจะ
อืมใช่
determination ยังไง ให้ทีมไปได้ด้วยกันได้ คือ support กันได้
อ่า ใช่แล้วก็
อืม
determination ตัวเนี้ยมันน่ากลัวตรงที่ว่าที่เมื่อกี้บอกเนาะมันข้ามเส้นใช่ไหม แต่บังเอิญว่าเขามีอย่างไอ
อืม
ไอ ซี เนี่ยมี trustworthiness อยู่
ค่ะ
มันก็ balance ไป
อืม ใช่
ก็เลยเป็นที่มาว่าหลายๆตัวเรา copy ได้นะแต่ต้องดูด้วยว่ามันมีตัวไหน
อืม
balance อยู่ไหม
อืมค่ะ
เพราะบางทีเวลามันใหญ่ขึ้นเนาะองค์กรเราอะแล้วผู้นำไม่ได้มานั่งจ้ำจี้จ้ำไช
อืม ค่ะ
ดูอย่างละเอียดเนี่ย มันก็อาจจะทำให้มีจุดที่เล็ดลอดหรือมีช่องโหว่
อืม ก็เป็นการผสมผสานการใช้ core value ที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันเนาะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่าง
อืม ค่ะ
ของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแบบ Itaewon Class นะคะ โดยเริ่มต้นจาก
อือหือ
Core Value สี่ ตัวนี้
อืม
แล้วก็ผลักดันให้ Core Value สี่ ตัวนี้เนี่ยถูกใช้อย่างสม่ำเสมอแล้วส่งต่อไปยังพนักงานทุกคนค่ะ
อืม เยี่ยมเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ฟังคนไหนที่ยังไม่ได้ดูนะคะ แนะนำค่ะ สิบหก ตอน
แต่อันนี้ก็สปอยไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ
นะคะ <laughs> ค่ะ
ก็ลองไปดูได้ช่วงนี้ Netflix เขาก็มีโปรโมชั่นเนาะหนึ่งดีไวซ์
เออ
เก้าสิบเก้าบาทใช่ไหมคุณ
ใช่ ต่อเดือน
อ่า
อ่า
นะคะ
โอเคค่ะ
และนี่คือ อี พี ที่ สี่สิบหก ค่ะ สำหรับ อี พี หน้านะคะ เราจะมาต่อกันที่การสร้างวัฒนธรรมองค์กรใช่ไหมคุณยุ่ง
ใช่ค่ะ ในช่วงที่ work from home จะมีวิธีการสร้างวัฒนธรรมองค์กรยังไงได้บ้าง มาติดตามกันนะคะ
ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามวัฒนธรรมองค์กรจะเกิดขึ้นอยู่ดี ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.